ใครมันจะกล้าออก
Nope.
ดูดิ ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้กับผมเซอร์ Channel วันนี้ดูดีเกม Roblox ครับกับ map ที่มีชื่อว่า Big Paintball อันนี้เป็นเกมที่ผมเล่นประจำนะครับกับ Roblox ใน map Big Paintball แล้วในวันนี้ผมอยากมาเล่นโชว์ skill ความโหดให้เพื่อนๆดูว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับอืมโม้ไว้ก่อน อืมโอเคก็เดี๋ยวผมขอมาเลือกปืนก่อนนะครับ ปืนที่ผมปลดล็อกได้ล่าสุดก็จะเป็นเจ้านี่นะครับ อ่า จะเป็น Duo Deagle นะครับ เป็นปืนคู่เนาะในราคา สี่หมื่น เหรียญ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ปืนที่ผมถนัดที่สุดนะครับ นั่นก็คือปืนนี้ครับ เอ็ม โฟร์ นั่นเองครับ โอเค เราไปดูความโหดของคนที่มันโม้หน่อยดีกว่า deploy แล้วไป มา <laughs>
Nope.
โอ้ยวันนี้ผมอยากมาเล่นโชว์ skill ความโหดให้เพื่อนๆดูว่ามันจะโหดขนาดไหนโหดให้เพื่อนๆดูว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับอืม What the heck มาถึงก็โดน Dark Matter ยิงใส่หน้าไปเลย Dark Matter ทุกคนดูมาทำกับผมอย่างนี้สิครับเออผมจะไปสู้กับไอ้พวกสายเตอร์ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไหนวะเอาแตกเออมาดิ
Nope. Nope.
ไปอ่าเสียงดังจังวะโอเคลดเสียงละโอ้โหนี่ลดเสียงแล้วโอ้นี่
Nope.
ตายผมต้องล้างแค้น Dark Matter ตัวนี้ให้ได้เออมาดิมาดิ Dark Matter Dark Matter เหรอครับพี่น้องผมเชื่อว่าผมต้องยิงใครโดนสักคนแหละ
Nope.
อีกแล้วมึงอีกแล้วสวยเพื่อนไอคนที่มี Dark Matter นี่ผมโคตรเกลียดเลยนะบอกไว้ก่อนโอ้เสียงเพลงดังเสียงเกมดังจัดคนต้องฟัง
Nope.
อีกแล้ว เออ
Nope.
โอ้โห โดนไอ้นี่ลุม หายสาบสูญทั้งทีม เออ มาดิ เออ มาดิ มาดิ double kill นี่ ไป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 เออ มาดิ บอกแล้วคนโหดเขาคนโหดเขากดค้างกัน กดแบบยิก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 อ่ะ เออ มาดิครับ ก็พักจากเกมบีดมาดูเกมนี้กันได้นะครับ มาเล่นกันสนุกสนุกครับ เกมนี้ก็เอาเป็นว่า มันไร้สาระนะครับ อืม คงจะไม่ได้สาระจากนักแนะนำเชียร์นะครับ อืม เรามาเล่นกันขำๆ <laughs> เออ เออ มาดิ มาดิ แซดเรดาร์ ไม่โดนว่ะ เออ เออ double kill ดิ เฮ้ย วาง sentry วาง วาง เออ มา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 เลยครับ เดี๋ยววะ อยู่ไหนกันวะ เออ เออ Nope. โอ๊ย เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่ สแต็กที่ยังได้อยู่ เชื่อผมว่าสาย Nope. เฮ้ย ผมเกลียดไอ้ตัว Dark Matter มากเลยนะ
Nope.
ดูดิ เออ
Nope.
เอาเรื่องอย่างวะ เอาจริงๆเสียงเกมมันดังมากเลยนะท่านผู้ชม เออ <laughs> ผมไม่มีทางเบาเสียงแล้วว่ะ เดี๋ยวดูแป๊บ มันเบาไม่ได้ละอ๋อนี่ volume เออ sorry ขอโทษครับ เออ ผมเบาให้แล้วครับ เออ ถ้า ถ้า ถ้าตอนแรกปวดหูก็โทษผมได้ครับ เออ ผมเบาให้แล้ว <laughs> เอ้ย แซดเปิดเรดาร์ นี่ไง double kill มีคนมา เฮ้ย มันวางไม่ได้อะ อ๋อ วางไม่ได้ วางไม่ได้ จ้า ถ่ายกระสุนไป ถ่ายกระสุนไป มาดิ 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 double kill ไปดิ โอ้ย เก็บ double เก็บ double kill สวยๆงามๆแล้ว มา มา แค่นี้ยังโดน เอาเรื่องชิปแฝงในนี้ เออ เออ Dark Matter เหรอวะ ทำไม ทำไมผมมาเจอตัวนี้อีกแล้ววะ โอ้ my god snipe วะ เออ ถ้าถึงขั้นที่ต้องใช้ snipe แล้วก็จัด มันถึงขั้นที่ผมจะกลายเป็น sniper โนหนึ่งเอา เอามา มาดิ
Nope.
อีกแล้วเหรอ มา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  ปึ๊บหนึ่ง เออ มาดิวะ เออ มาดิวะ sniper โนหนึ่ง เออ เออ มาดิวะ
Nope.
เฮ้ย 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 นู่นนู่นนู่น ใช่ไหมองศานี้ ผมเดี๋ยวผม วางป้อม sniper versus Dark Matter เออ
Nope.
No ผมบอกว่าผมจะต้องใช้ปืนโกงของผมแล้วว่ะ ปืนนี้เป็นปืนที่ผม คิดว่าผมเล่นได้ดีที่สุดละไป ปิดเสียงเมาส์ S A S M R เมาส์
Nope.
เอาปืนนี้ดีกว่า เออ มันปืนนี้ยิงออกทีละสามนัดนะครับ ผมคิดว่า
Nope.
น่าจะ ผมว่าผมกลับมาปืนจานบอกว่าผมจะต้องใช้ปืนโกของผมไปดีกว่านะ ไม่ต้องเล่นพี่เลนละอุ๊ย ฝั่งนู้นใช้หนู ไอ เออ มาดิ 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 มาเพื่อเพื่อนตายต่อหน้าเลย sniper sniper ที่ไม่ใช่ sniper โอ้ย ผมเอามันไม่ลงว่ะ เออ อืม เออ เอาเรื่องเหรอวะ ไม่เท่าไหร่นี่เออ ไปไป go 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 ผมว่าผมสาดแบบนี้ต้องโดนแน่เลย ไม่โดนว่ะ เออ มาดิ ทีมเรากดเขาได้อยู่ ไอ ไอหมอนี่อีกแล้วไอหมอนี่อีกแล้วนี่ ใครนำอ่ะเรารู้ได้ไงว่าใครนำครับ มา มา ไม่เฮ้ยสี่สามวิ มาดิ มาดิ เฮ้ย ไปตายไป เราเรามานั่งนั่งปั๊มมัน จงไม่มีใครออกได้ ได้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  เชื่อผมไม่มีใครออกได้ เออ ดาแม่ง มา มา ใครมันจะกล้าออก ใครมันจะกล้าออก ใครชนะ มันมันมันไม่มีบอกคะแนนทีมเหรอ เฮ้ยดูอย่างนั้นผมก็ score kill เยอะครับน้องๆแบบใหม่เหรอ ลองดูก็ได้เอาแบบนี้เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะ อืม มา deploy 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 เออ แบบเดิมนี่หว่า เอาวะ เพื่อเราแม่งเอาเรื่อง โอ้ยเพื่อเราเรื่องยังวะ มา ใช้สูตรเดิม สูตรที่ไม่มีใครออกได้ ไม่โดนเลยวะ โอ้ my god ไม่มีใครออกได้ได้เออ เออ
Nope.
แล้ว
Nope.
อุ้ย มันมาผมขอล้างแค้น โอ้ยอยู่เกิดฝั่งนี้เฉย แต่ขอล้างแค้นมันอ่ะ เออ มาดิวะ เออเออ อิจิกาซึมิเออ กดคลิกรัวๆเรามาดักจุดเกิดเขารอบเดิมกันดีกว่า เออ
Nope.
อืม my god เฮ้ยเราเราจะเสียศักดิ์ศรีไม่ได้เราจะเสียศักดิ์ศรีไม่ได้นะ อืมปืนมึงนี่คือเสียงดังชิบเสียงเลยเว้ย หยุด stop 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 ปืนนั้นแม่งเสียงดังอ่ะ ผมไม่อยากเข้าใกล้ปืนมันเสียงดัง เออเลือกข้างบนก็ได้ เว้ย มา ถ้าผมว่ากาดไปมั่วๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็โดน
Nope.
และ ยอดเออ
Nope.
อืม รีบเกิดรีบเกิด เออ เออมาดิ จะบุก นั่นเร็วไปสิบปีเลยน้องชาย เร็วไปสิบปีอะไรมาฆ่าพี่เนาะ อะไรดีแบบนี้นะครับ เออ
Nope.
อะ นะผมกะว่า
Nope.
เอ้ยอีกแล้วสองทีแล้วนะเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ อ๋ออ๋อ
Nope.
ด่านนี้มีทางไปด้านล่างด้วยเหรอ ไม่รู้อะ ไม่มีจริงเหรอเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงมันดัง เอาอีกสักสองตัวเดี๋ยวพอนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปดูเล่นๆไม่กูไปแล้วไอ้เวน
Nope.
ขออีกสองตัวเออ ไหนอีกตัวหนึ่งไหนดิผมต้องยิงให้ได้อีกสองตัวไว้ต้องเป็นฝีมือผมไม่ใช่ฝีมือ เอ่อ sentry ของผมครับ เกมนี้ทุกคนน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วผมไม่น่าจะต้องแนะนำอะไรมากนะ อ่ะ เอ๊ะดิ หนึ่งตัว เอ๊ะ double kill ไปดิ แป๊บ แล้ว นั่นคือ quest อะไรตายยี่สิบห้าครั้ง what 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 เออเออ เออ กดแซดเปิดเรดาร์ เออ นั่งปั๊มคิวไปชิวๆเออ มาจนกว่าผมมาตายรอบเนี้ยค่อยปิดคลิป เฮ้ย อย่าหวังว่าพี่จะตายน้อง ตายดิตาย Nope. ไม่ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ดูแบบไม่มีสาระไปนะครับผม แต่เออนั่นแหละเออก็คลิปนี้เป็นคลิปดูเพลินๆยิงเพลินๆอ่าก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามครับส่วนสำหรับวันนี้ขอบคุณที่มารับชมถ้าชอบอย่าลืมกดlike กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เจอกันครับแล้วเจอกัน
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.